กลับมาจากฟาร์มแห่งความทรหดหดหู่ของชีวิต
เป็นไงหนุกหนุกไหมเจอโค
เราไม่ได้ทำเมนูอะไรรู้ไหมกุ้งสามอย่าง <laughs> ล้อเลียนการทำไก่สามอย่างความแตกต่างกุ้งตะกาดเนี่ยมาจะมีจุดตะมุนตะป่ำ นี่เวลาจับเนี่ยจะมีนิดนิดนิดตะมุนตะป่ำไปคลุกก่อนเดี๋ยวคุณใส่โรยชูรสหน่อยอร่อยเลยไม่ใช่คุณว่าพอยัง
อีกนิดนึงก็ได้
เอ๊ะกับแกล้มชั้นดีเลยว่าโนหนึ่งกับแกล้มในประเทศไทยผมบอกให้คำนี้เลย สวัสดีครับกับผมกับกุ๊กขี้เมา วันนี้ก็กลับมาจากฟาร์มแห่งความทรหด หดหู่ของชีวิต
เป็นไงหนุกหนุกไหมเจอโคลน
สนุกทุกตอนยกเว้นโคลนเหมือนเป็นบ้าเหมือนกูอยากตายนะครับผมบอกเลยก็นี่มาจากวันนั้นก็ได้มรดกตกทอดมาจากอาจารย์โน้ตของเรานะครับดูดิดูให้ดูเขาให้เราดิไอจุกไอจ้อยอ่ะปวดใจปะกุ้งลายเสือตัวใหญ่ทำไมเขาไม่ให้ใช่ไหมปูเนื้อตัวใหญ่ไม่มีนะครับดูครับดูครับเดี๋ยวนี้เรามันแบบอย่างว่านะเก่าแล้วถ้าเรามียศ Top Chef เราอาจจะได้กุ้งลายเสือใช่ไหม เอออะไรประมาณนี้เอา ฝากฝากไปบอกนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะอะไรรู้ไหมพูดเล่นนะพูดเล่นหยอกหยอกจริงๆผมชอบกินมากอย่างที่พูดไปนะในคลิปก่อนหน้านะกุ้งตะกาดอร่อยมากจะหาได้ตามภัตตาคารจีนตัวเล็กๆเห็นไหมกินได้ทั้งตัวถ้าเกิดลวกก็แกะหน่อยแต่ว่าเนี่ยตัวเล็กไปนิดนึงถ้าอย่างเงี้ยไปทอดนะโคตรอร่อยเลยนี่ดูกุ้งตะกาดเนี่ยความแตกต่างคืออะไรนี่มาดูใกล้ๆความแตกต่างกุ้งตะกาดเนี่ยมาจะมีจุดตะมุนตะป่ำ นี่เวลาจับเนี่ยจะมีนิดนิดนิดตะมุนตะป่ำ ซึ่งถ้าเกิดคนไม่ดูใกล้ๆเนี่ยจะไม่รู้นะเห็นไหมจุดเยอะๆขาวๆเห็นไหม อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งขาวธรรมดาจะไม่มีจุดพวกนี้นะครับซึ่งเป็นความแตกต่างและราคาของมันก็ไม่ธรรมดา บอกเลยกุ้งตะกาดเนี่ยคุณจะหาได้เจอตามภัตตาคารจีนคั่วทอดพริกเกลือนี่อร่อยมากเพราะกินได้ทั้งเปลือกแต่ถ้าเกิดคนจีนรุ่นเก่าๆก็ลวกจิ้มกับซีอิ๊วขาวอ่าพอจำได้ไหมทุกคนต้องเคยกินอ่ะถ้าเกิดรุ่นรุ่นเด๋อๆนะดูดิวันนี้ได้มาโคตรเยอะเลยนี่ยังไม่หมดเลยเนี่ยเราวันนี้ทำเมนูอะไรรู้ไหมกุ้งสามอย่าง <laughs> ล้อเลียนการทำไก่สามอย่างวันนี้เรามีกุ้งตะกาดที่กินได้ทั้งตัวไงเราก็เอามาแทนกุ้งแห้งทอดซะเลยเอาตัวนี้ทอดแทนใช่ไหมฟินๆบอกเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปกุ้งสามอย่างเราจะลวกกินก่อนครึ่งหนึ่ง นะครับพอดีคุณพ่อมาให้คุณพ่อกินแบบลวกธรรมดาก่อนนี่นะน้ำเดือดๆเนี่ยใส่เกลือเข้าไปหมับเขาให้เกลือนิดเดียวพอไป ไป ไม่ต้องเยอะมากน้ำเอาให้มันอบๆแห้งๆหน่อยจะได้มีรสชาติหน่อยไป ลุยเลย หมับเขาให้ เยอะๆได้ หมับเขาให้หมับเขาให้พอละครึ่งหนึ่งทอดเวลาอบเกลือเนี่ยเขาเรียกอบเกลือเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแหละใช่ไหม เสร็จปุ๊บปิดฝา โอ้ยฝาปิดไม่สนิท
ฝาใหญ่เกิน
<laughs> เอาฝาใหญ่เกินเอาฝาเล็กๆมาหน่อยแค่เวลาปิดน้ำมันจะแห้งหน่อยไง กุ้งนี่อย่าให้ overcook มากนะครับ อืมดูดิโคตรน่ากินเลย แต่นี้รู้จริงก็ตัวเล็กไปนิดนึงนะ เชฟโน้ตดูดิดูกลิ่นดิ คุณได้กลิ่นนี้ไหมกลิ่นนี้ไหม แค่นี้เลยพอเลยฝาไม่ต้องละเทเลย ว้าว อื้อหือ กุ้งจิ๋ว แต่ผมบอกเลยนะนี่ร้ายเขาตัวร้ายเขาตัวร้ายผมว่าหวานเจี๊ยบบอกเลย มาครับลวกเสร็จเรียบร้อยไปแล้วอันนั้นคือเมนูแบบว่าผู้ใหญ่กินจิ้มซีอิ๊วขาวแต่ของเราไม่ใช่เราต้องนี่ไง มาดูเครื่องไหมปกติไก่สามอย่างมีอะไรมั่งปกติคุณกินใช่ไหมตะไคร้ปกติเขาให้ถั่วเดียวอ่ะถั่วลิสงผมให้แถมเข้าไปเป็นมะม่วงไปด้วยมันมันมะนาวหั่นหอมแดงหั่นขิงหั่นพริกขี้หนูหั่นปกติจะมีกุ้งแห้งอันหนึ่งจบเสิร์ฟได้เลยแต่นี่วันนี้เราพิเศษกว่า กุ้งตะกาดทอดกินได้ทั้งเปลือกเดี๋ยวดูมาทอดยังไงคลุกแป้งนิดนึงผมว่าให้มันทอดแบบสบายๆมาครับนี่ใส่เขาทำอย่างนี้กัน อ่าเป็นไงทำเป็นเซียนทำเป็นเซียน อ่าให้มันแบบแป้งไม่ต้องเยอะมากให้มันมีแบบแป้งติดพอภัตตาคารจีนเขาทำอย่างเงี้ยผมไปดูมาเท่ดีแต่ถามว่า
หกหกดี
เออโชคดีถามว่าคลุกงี้ได้ไหมได้เหมือนกันแต่ไม่เท่ไงครับแน่ต้องงี้อ่ะโอ้โหเป็นไง โคตรเท่อ่าไปจนกว่ามันจะแห้งนะ เริ่มหนักแล้วกูว่าเริ่มหนักแล้ว โอเคมา ไปเลยจ้า ทอดไปสักแป๊บเดียวเองเนี่ยเริ่มแห้งเห็นปะเริ่มเป็นตัวใครตัวมันเริ่มแห้งนะผมบอกเลยว่าถ้าอยากให้กรอบกินได้ทั้งตัวก็ฟองมันเหนือเริ่มน้อยลงเห็นปะแต่ตอนแรกที่เราลงไปอ่ะ ก็น่าจะเริ่มได้แล้วนี่เร่งไฟหน่อยให้มันแบบว่ากรอบไม่อมน้ำมันไปคลุกก็เดี๋ยวคุณใส่โรยชูรสหน่อยอร่อยเลยไม่ใช่โรยผงพริกเกลือเรานะเชื่อผม สุดๆบอกเลยกินได้ทั้งตัวเพลินๆมาครับผมจะไม่เหลือเนื้อให้กินนะขึ้นไป เอาไฟหน่อยเดี๋ยวลงล็อตต่อไปเลยอืมกรอบนอกนุ่มในอย่างแน่นอนนะครับบอกเลย ง่ายมากเมนูนี้กับแกล้มชั้นดีแต่ถามว่าตัวเนี้ยกุ้งนี้ไม่ได้หาง่ายนะคะผมบอกก่อนเพราะนั้นคุณต้องก็ไปหามาให้ได้แล้วกันนะแต่ของฟาร์ม ของฟาร์มเชฟโน้ตนี่ผมว่าผมจะเหมาหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วง <laughs> เพิ่มเมนูตอนสักประมาณท้ายๆช่วงท้ายๆปีหน่อย ไอ้นะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะโลกี่บาท บอกได้ไหมล่ะ <laughs> ถ้าบอกกูไม่ต้องขายไงทั้งนั้นน่ะ <laughs> แต่เมื่อวานเชฟโน้ตบอกนี่หว่าใช่ป่ะ
เออ
สี่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เออสี่ร้อย
สี่ร้อย แต่มันได้ใกล้ช่วงหน้าหนาวนะส่วนใหญ่อะ
เออมันไม่ได้มีทุกช่วงนะ
อืม
แต่ถ้าผมถ้าเกิดฟาร์มภัตตาคารจีนเขาขายโลหนึ่งพันนะ ประมาณพันหนึ่งหนึ่งพันบาทอ่ะผมไปกินบ่อยร้านดังที่รัชดาขายโลละพันเพราะผมสั่งครึ่งโลกินโคตรบ่อยเลย ลวกเนี้ยลวกก็อร่อยแล้ว มาครับหลังจากที่เราทอดล็อตสองกันนะ เรามาชิมล็อตแรกดูว่าเป็นไงนะเริ่มหายร้อนละ
จริงเปล่า
ดูดิ เปล่าๆก็อร่อยแล้ว นี่ นี่คือ รสชาติแห่งของทะเลนะไม่ได้ปรุงอะไรเลย
อืม
ดีไหมข้างในนุ่มเปลือกบางกรอบกับ
ไม่ต้องปรุงยังได้อะ
ไม่ต้องปรุงยังได้ถ้าเกิดขายที่ร้านนะกระจายนะผมบอกให้นะใช่ไหม
พะโล้ มีเครื่องดื่มหน่อยนะ
แต่นี่เราขาดผงชูรสไม่ได้อยู่แล้วเฮ้ยผงพริกเกลือนะ ใครยังไม่ได้สูตรผงพริกเกลือไปดูที่คลิปปูนิ่มผัดพริกเกลือเดี๋ยวขึ้นให้ปิ้ง โรยหน่อยอร่อยชัวร์ มาเราจะคลุกผงกันนะครับโอ้โหอยากขายเลยอะแต่ว่าวัตถุดิบมันหายากอาจจะมีแค่ช่วงปลายปีนะ
ใช่
ปลายปีเจอกันเอาป่ะ ทั้งกุ้งตะกาดลวกแล้วก็กุ้งตะกาดคั่วพริกเกลือเดี๋ยวปลายปีเจอกัน ขอสัญญาครับแต่อย่าคลุกเยอะเลยนะเพราะเดี๋ยวเค็มก็ไม่อร่อยเอาแบบพอดีพอดีดีกว่า เริ่มไม่ธรรมชาติแล้วกูว่า มา คุณว่าพอยัง
นิดนึงก็ได้เออประมาณนี้กำลังดี
เอ๊ะ ชิมนี่ชิมดิเอาคลุกผงแล้วเป็นไงผมว่าหนักกว่าเดิมอร่อยหนักกว่าเดิมชิม
จบเลย
ขายได้ป่ะอ่ะกูถามมึงจริงๆสุดป่ะโคตรอร่อยจัดจานเลยไป
ฟูด
สุดป่ะเสิร์ฟอย่างนี้เป็นไงกับแกล้มชั้นดีเลยว่าถ้าเกิดผมพูดจริงนะพูดแบบไม่ขายไม่ไม่อายเลยนะสองร้อยห้าสิบคุณว่าแพงไหม
ไม่แพงกินได้เยอะนะอิ่มนะเนี่ย กับแกล้มชั้นดีจริง
ผมใจปั้มผมขายร้อยเก้าสิบเก้าพอถ้าผมขายสิ้นปีเจอกันกุ้งลาโลสี่ร้อยห้าสิบนะผมขายไม่เป็นไรชิวๆนะถูกไหมเอาจริงๆนะนี่กี่ตัวคุณนับดินะ แต่เมื่อกี้กินเปล่าๆแล้วแม่งน้ำตาจะไหลอ่ะแม่งอร่อยจริงๆคุณเนี่ยวันนี้ผมคลุกผงเรียบร้อยแล้วนะตัวใหญ่เลยให้รู้ไปเลยว่ากรอบปาก เปลือกบาง เนื้อหวาน
สุดจริง
แสงออกปากไม่อยู่ไม่ได้คำนี้ไม่ไม่ไกลเกินเอื้อมอ่ะคุณดูแล้วผมกินแบบคอมโบหน่อยพริกมาไม่ต้องเยอะ เฮ้ยแต่ว่าเราหา COOKKIMAO ใช่ไหมอ่ะได้มา สักสามพอ หอมแดงหน่อยนึง มะนาวหน่อยนึง ที่ไม่ได้ตักเยอะเพราะอะไรรู้ไหมมันเอาเข้าปากไม่ได้ ตะไคร้หน่อยนึงขิงนิดนึงขิงขิงนี่ตัวแรงเลยคุณดู กุ้งสามอย่างผมจะเป็นร้านแรกที่ขายนี้เลยผมบอกให้โอ้โหแม่งร้านแรกเลยนะเดี๋ยวผมขายเลยนะเดือนไปประมาณประมาณต้นหนาวเดี๋ยวเจอกันเพราะว่าผมคุยกับเชฟโนแล้วให้เขาส่งให้ผมวัตถุดิบเนี่ย ไปครับ โนหนึ่งกับแก้มในประเทศไทยผมบอกให้คำนี้เลย
เออตอนนี้มันกับแก้มป่ะ
กับแก้มสุดๆแต่กับข้าวไม่ได้นะ
ใช่เปล่า ใช่เปล่ากับแก้มจริงเปล่า
มึงบูลลี่กูแล้วนะ มึงบูลลี่กูแล้วนะ นี่คืออะไรครับพยายามเคี้ยวอะไรไหม
ชิมรสชาติรู้เลยขี้เหล้าแน่นอน
กูกลับไปแข่งแน่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออร่อยจริงว่ะถ้าวันนั้นปูกระต่อยกูทำแบบนี้นะมึงเอ้ย ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรครับอุ้ยอร่อยจริงว่ะโป้งอร่อยมึงกินยัง
ดีดีดีจริง
เที่ยไม่รู้จะพูดยังไงดีแม่งดีจนแบบ จริงปะ
โคตรโคตรกรอบ
คือถ้ามาสมมติถ้าผมไปร้านเหล้าแล้วผมมีเมนูนี้นะ ผมจะสั่งทุกครั้งอ่ะง่ายๆเลย ชมตัวเองไปเรื่อยอร่อยเราไม่เท่ากันนะแต่นี้ผมสำหรับผมถือว่าอร่อยจริงผมเป็นสายกับแก้ม ไปครับไปครับไม่ต้องเสียเวลากันเยอะอย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าลืมนะสูตรผงพริกเกลือไปดูที่ปูนิ่มผัดพริกเกลือของช่องผมนะ ชื่นใจจริงฝากกดไลค์กดแชร์สาวแฮแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ